สวัสดีครับวันนี้เรามาเจออีกหนึ่งงานหนึ่งเคสนะวันนี้ลูกค้าขับรถ มานะมีบอกว่าเวลาแตะเบรกมีเสียงดังนะ แตะเบรกมีเสียงดัง เป็นที่อะไรไปดูกันนะครับ เบื้องต้นเราก็ ขึ้นไม่แรงเนาะ ขึ้นไม่แรง หรือว่ารีบยกนะแล้วก็ถอดล้อออกมาเช็ค ทั้งหมด4ล้อนะครับ ล้อหลังเราต่อเช็คประกอบกลับเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เราเจอเป็นล้อหน้านะ เดี๋ยวไปดูกันนะล้อหน้า นี่ครับ ล้อหน้าด้านซ้ายนะฮะ เราไปดูใกล้ๆนะ จะเห็นว่า ผ้าเบรกหมดนะเป็นเสียงของ เหล็กสีกันนะฮะผ้าเบรกไม่เหลือแล้วนะฮะ ก็เป็นเหล็กกับเหล็กชนกันนะเวลาแตะเบรกก็ดังอีดอีดอีดนะลูกค้าบอก ดังมาหลายวันแล้วนะฮะ เลยนำมาตรวจเช็คนะครับเป็นที่ ผ้าเบรกหมดจานเป็นรอยนะอันนี้ ถ้าลูกค้าไม่มี ทุนทรัพย์ที่จะเปลี่ยนนะเราก็ เจียนะแต่สอบถามแล้วลูกค้าบอกว่า จัดไปนะก็คือเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะหมดปัญหากว่านะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ครับสั่งอะไรมาเปลี่ยนให้นะครับ ดู นะเราก็เอาสเปรย์ฉีดล้างฮะ ขอบสนิมก่อนนะครับ ลงไป ครับ ต่อไปก็ใช้น็อตเบอร์12นะครับ2ตัวนะครับ เพื่อขันดูดออกมานะครับ เพื่อขันดูดออกมานะครับประมาณนี้ เราใช้ ไอ้พวงยัดลงไปนะก็ล็อกมันนะครับแล้วก็ขันนะ น็อตก็จะเริ่มดูดจานเบรกออกนะครับ โอ้แต่อันนี้สนิม เยอะมากนะครับ นี่หลุดออกมาแล้วนะครับง่ายๆนะวิธีการถอดจานเบรกนะครับ สำหรับจานเบรกอีกข้างนะยังใช้ได้อยู่แล้วก็ใช้วิธีการเจียให้นะครับผม เป็นเจียจานเบรกครับ ครับสำหรับจานเบรก เจียมาใหม่นะ เจียใหม่ทำความสะอาดเรียบร้อยนะใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป ก็ใส่ผ้าเบรกเข้าไปนะครับ นะ สำหรับ กันฝุ่นเราก็ล้างทำความสะอาดนะครับ ทาด้วยจาระบีนิดนึงนะครับ จาระบีเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปนะ นี่กันขี้ฝุ่นนะ ไม่ใช่น็อตสลักเบรกมันเป็นสนิมนะ ให้ตัวได้ เวลาเราแตะเบรกเบรกจะไม่กินนะต้องล้างทำความสะอาดใหม่นะตรงนี้นะครับ นี่นะน็อตสลักเบรกนะครับ ใส่กันฝุ่นไปแล้วก็ใส่ เนี่ยตัวนี้เป็นน็อตสลักเบรกนะทำความสะอาดใหม่นะครับ อันนี้เป็น ผ้าเบรกนะครับ ใส่ผ้าเบรกด้านในเข้าไปนะครับ ต่อไปก็ใส่ ผ้าเบรกด้านนอกนะครับ ตำแหน่งเบรกด้านนอกก็อยู่ตรงนี้นะ ก่อนเราจะใส่เราก็ดันลูกสูบเบรกเข้าไปก่อนนะครับ ดันลูกสูบเบรกเข้าไปก่อนนะครับ ยกออกมานะ นี่เป็นผ้าเบรกด้านนอกนะ ใส่เข้าไปฮะ ไปแล้วก็ประกบเบรกเข้าไปเลยนะครับประมาณนี้นะ ว่า เบรกเข้าไปเลย ใส่ น็อต สลักเบรกนะ ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับ กันฝุ่นครับกันฝุ่นอย่าลืมใส่นะครับ กันฝุ่น ลืมใส่ อันนี้ก็เป็นจานเบรกจานใหม่นะ ที่เรา สั่งเข้ามาใหม่นะครับ เหมือนเดิม จวด ห้ามลืมขั้นตอนต่อไปห้ามลืมเลยนะครับ ก่อนที่คุณจะเข้ามาลองรถนะ หรือว่าสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ แนะนำให้ย้ำไปที่เบรกก่อนนะครับ ย้ำไปจนกว่า มันจะสู้เท้านะฮะ คือถ้ามันสู้เท้าก็คือว่าลูกสูบออกไปดันกับผ้าเบรกแล้วนะครับ เราก็ให้ทำการ สตาร์ทเครื่องนะฮะ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ ต้องย้ำที่เบรกก่อน ว่าเบรกอยู่นะ ว่าเบรกจะไม่ลึกนะเพื่อมันมั่นใจนะ เบรกอยู่แล้วนะแล้วก็ลองทดสอบดูใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังดูนะครับ อันนี้ใช้ได้นะ แต่ทั้งหลายทั้งมวลนะก็คือ ต้องออกวิ่งทดสอบนะเพื่อรันเบรกนะเพื่อให้เบรกมันมีน้ำยาออกมาเคลือบที่ตัวผ้าเบรกนะ ตัวนี้ก็จะช่วยยืดอายุของ ผ้าเบรกได้นะฮะคือต้องรันเบรกก่อนนะครับผมก่อน ส่งมอบให้ลูกค้านะฮะ
Sorry ass DJ.